รีวิวงานติดตั้งม่านม้วนระบบไฟฟ้า Arkin Vibhavadi สำหรับหน้างานนี้ลูกค้าเลือกใช้ม่านม้วนระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ตัวนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆครับ เริ่มจากช่องที่ 1 ครับ กดลงนะครับ และช่องที่ 2 ครับ กดลงครับ 3 4 5 และช่องสุดท้ายครับ ช่องที่ 6 ครับ รีโมทตัวนี้จะสามารถควบคุมได้ถึง 6 ช่องสัญญาณนะครับ หรือเรียกว่า 6 มอเตอร์นะครับ และยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันการใช้งานนะครับ คือการควบคุมเปิดปิดพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับมอเตอร์ตัวนี้นั้น การทำงานค่อนข้างเงียบ smooth ใช้งานง่ายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโถงสูง หรือว่าจุดที่ต้องการใช้งานแบบสะดวกสบาย แล้วแต่หน้างานครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูล เข้ามาที่เบอร์ 062-419-4666 Line Official @nwcurtain ครับ ขอบคุณครับ